นั่นขอครับสวัสดีกันท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอน วิธีดาวน์โหลดสติกเกอร์เสียตังค์นะครับ ให้เป็นฟรีครับ กลายเป็นฟรีครับไม่เสียตังค์เลย ก่อนอื่น มากดไลค์กด subscribe ก่อนนะครับผม กดไลค์กับกด subscribe ก่อนนะครับ ว่าวันนั้น เรามาดูกันเลยครับว่า ก่อนที่เราจะไปทำการสอนนะครับ ก่อนอื่นเรามี ไฟล์ ES Filer อ๋อ ES File Explorer ก่อนนะครับผม แล้วก็ แค่นั้นนะครับก็เข้าไปที่ไลน์เราเลยครับ เข้าไปที่ไลน์เลยครับผม แล้วก็เข้าไปที่ร้านสติกเกอร์ครับผม เลือกสติกเกอร์ที่เราชอบเลยครับผม แต่ว่าผมจะชอบพีแจ็คครับผมแต่ว่าหาให้ไม่เจอ เดี๋ยวผมเข้าไป พีแจ็คนะครับ นี่ครับ ให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ กดทุกตัวแล้วครับกดให้หมดทุกตัวแล้วครับย้ำกดให้ทุกตัวแล้วครับมาถึงนี่เลยครับกดนี่เลยย้ำให้มันจบก่อนกดรอค้างให้มันมูลจบก่อนครับนี่สัญญาณเน็ตผมเร็วเลยมันไม่มีอะไรมูลครับผม แล้วก็ กดเสร็จแล้วให้ทำการกดตรงนี้ครับ ตัวข้างบนนะครับที่คัดลอกแบ่งปันนะครับก็เราเข้าไปคัดลอกแล้วก็เข้าไปที่ ผมจะเร็วเกินไปเอาไหมครับ เรากดไปตรงนี้ครับขอโทษครับเมื่อกี้กดเร็วเกินไป เรากดไปที่นี่ แล้วก็กดไปที่ข้อความเลยครับผม แล้วก็เราจะทำการคัดลอกมันครับ คัดลอกเอาตัวเลข ท้ายสุดครับมีกี่ตัวไม่รู้ครับแต่ว่า ทำการคัดลอกมันเลยครับผม นี่ครับ1186นี่ครับคัดลอกมันมาเลยครับคัดลอกเสร็จแล้ว เราเข้าไปที่ ES Filer ของเราครับ เอาไหมครับเข้าไปตรงนี้เลย ES File แล้วก็เข้าไปที่ จัดเก็บข้อมูลภายในเครื่องนะครับแล้วก็เข้าไปที่ Android แล้วก็ Data เข้าไปที่ Data เลื่อนมาสุดแล้วก็เข้าไปที่ JP ที่รูปมีรูปลายนะครับ ก็เลื่อนในสุดหาชื่อคำว่าสติกเกอร์นะครับผมก็ไปเข้าตรงที่สติกเกอร์ก็กดตรงที่ค้นหานี่ครับผม เรา ที่เราคัดลอกเมื่อกี้เรากดวางมันเลยครับผมก็มันจะออกตัวเลขออกมาแล้วก็เราเข้าไปนั่นเลย เราทำการติ๊กมันนะครับ ติ๊กให้หมดทุกตัวเลยครับผม แต่ว่าขอเว้น3ตัวนี้อย่าติ๊กนะครับ3ตัวนี้อย่าติ๊กมันเป็นไวรัสครับเชื้อไวรัสครับ แล้วก็เราทำการย้ายมันมาเลยครับผม ย้ายมาที่เหมือนเดิมครับ Android แล้วก็ Data แล้วก็เลื่อนมาสุดเป็น JP Line ครับแล้วก็เข้าไปที่สติกเกอร์นะครับ ไม่ใช่ครับสติกเกอร์ครับ แล้วก็ให้ท่านผู้ชมสร้างเฟรมมันครับ กดตรงที่บวกครับ สร้างเฟรมสร้างอะไรก็ได้ชื่อนามสกุลอะไรก็ได้ครับ ชื่อแต่ว่าผมจะไม่สร้างนะครับ ผมสร้างเสร็จแล้วผมสร้างชื่อว่า Dragon Ball Super Saiyan คันซีนะครับ ที่ว่า Super Saiyan 4 ครับ ผมสร้างเสร็จแล้วให้ท่านผู้ชมเข้าที่เฟรมที่คุณสร้างเลยครับ ปุ๊บ แล้วก็อันนี้ผม ทำการติ๊กมาแล้วครับ ให้คุณตกลงวางมันเลยครับ ตกลงเลยครับ วางปั๊บ <coughs> หมดแล้วครับ แล้วก็ให้คุณทอยออกมาครับ มาเข้าไปที่ ตรงที่เฟรมที่คุณสร้างเมื่อกี้ครับ หาตัวที่คุณย้ายคัดลอกมาย้ายมาเลยครับ เนี่ยครับให้ติ๊กกลับไปเหมือนเดิมครับ ติ๊กเหมือนเดิมครับ ติ๊กให้ทุกตัวที่คุณย้ายมานะครับ ติ๊กให้หมดแล้วครับ ย้ำครับติ๊กให้หมดครับติ๊กให้หมดตัวที่เป็นไวรัสอยู่ครับตัวที่ออกรูปมาเราไม่ต้องติ๊กครับผม แล้วก็ให้คุณท่านขอท่านโทษกดไปครับ ให้ท่าน กดเปลี่ยนชื่อนะครับสร้างชื่อใหม่เปลี่ยนชื่อใหม่ กดอันล่างสุดเลยครับไม่ใช่ ตัวล่างสุดเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับแล้วก็ผมจะบอกรหัสนามสกุลนะครับ รหัสชื่อครับ ต้องให้คุณกดที่จุดครับจุดแล้วก็ ตัว J ตัว J แล้วตัว P ตัว P แล้วตัว G ครับแล้วก็ทำการตกลงมาเลยครับดูซ้ำนะครับ ขอให้ดูให้จบก่อนครับอย่าเพิ่งรีบร้อนครับ กดตกลงนะครับมันจะทำการเสร็จแล้วครับนี่ครับผมเดี๋ยว นี่ครับได้มาแล้วครับผม พี่แจ็คนี่นะครับ ท่านจะส่งให้ใครครับ ส่งเอากี่รูปครับเลือกรูปที่สติกเกอร์ที่คุณชอบครับ กดให้หมดเลย แล้วก็เอากี่รูปก็ได้ถ้าแม้แต่ท่านชอบครับ ก็ผมเอา3รูปนี้กัน ผมจะ ส่งนะครับเรากดตรงที่แบ่งปันครับ กด3จุดแล้วก็แบ่งปันเราเลือกเลยครับ จะเข้าไปที่ Messenger หรือเฟซก็ได้ ส่งให้เขาได้หมดใครได้หมดครับ ผมจะส่งไปที่ เดี๋ยวผมจะหาชื่อที่ส่งครับ เนี่ยผมจะส่งให้ผู้หญิงคนนี้ครับ แล้วก็ส่งกดตกลงแล้วก็ไปที่สนทนาครับ เนี่ยครับส่งแล้วครับ วางไงชาวไทยรอเฟียว มอบให้เธอเห็นไหมครับส่งเสร็จแล้วท่านจะส่งไปที่ Messenger ก็ inbox นะครับท่านกดไปที่ inbox เลยครับอ๋อแค่นี้ครับขอ การสอนก็ได้จบลงแล้วครับ ถ้าท่านชอบก็กดไลค์ใช้ก็กด Subscribe กดแชร์นะครับ ครับผมพอครับสวัสดีครับ กันด้วยนะครับผม กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ